วันนี้เราจะมาเปลี่ยนฟักทองจากแบบนี้ให้เป็นแบบนี้กัน สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราจะมาลองแกะฟักทองเป็นครั้งแรก ฟักทองเนี่ยมาจากขอนแก่นเลยนะ คุณย่าให้มา แบบเวลาพูดถึงฮาโลวีนทั้งทีเนี่ย ก็คงจะต้องพูดถึงฟักทองเป็นอย่างแรกเลยอะเนาะ อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องเอาฝามันออกก่อน ก็คือเราจะต้องค่อยๆแซะตรงที่เป็นขั้วเนี่ยออกมา ตรงนี้เนี่ยใช้แรงค่อนข้างเยอะเลย ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนดูเนี่ย ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ทำดีกว่าเนาะ มันอันตรายด้วย อันนี้เนี่ยแนะนำให้เอาฟักทองลูกใหญ่ๆหน่อยนะ จะได้ใส่ไฟเข้าไปง่ายๆ ถ้าเกิดว่ายิ่งเนื้อฟักทองเยอะเนี่ยก็จะหนาแล้วก็งัดยากมากๆเลยเสร็จแล้วทีนี้พอเรามั่นใจว่ามันเป็นรูพอแล้วเราก็เอาช้อนมางัดมันออก ตรงนี้ก็ใช้แรงเยอะเหมือนกัน คือแค่เอาฝาออกมาก็พอแล้ว แต่ว่าแนะนำให้เป็นช้อนดีกว่า เพราะว่ามันจะมีความโค้งทำให้งัดได้ง่ายกว่า แล้วในที่สุดก็เอาหัวมันออกมาได้ เย้ ดูหน้าความดีใจนั่นสิ คลิปที่เห็นนี่คือหั่นออกมานานมาก
เฮ้ยมีเม็ดด้วยอ่ะเอาไปปลูกต่อได้ไหม ได้
จากนั้นต่อไปก็คือเราจะต้องเอาเม็ดออก เม็ดเนี่ยจะเอาไปปลูกหรืออะไรต่อก็ได้นะ ข้างในก็จะเป็นไส้ของฟักทอง อันนี้กินไม่ได้นะ ตรงที่กินได้เนี่ยมีแค่เนื้อติดกับเปลือกเท่านั้น ไส้ห้ามกินนะ ตอนแรกก็เข้าใจผิดเหมือนกัน เกือบจะกินไส้ไปซะแล้ว ตอนหั่นเนื้อออกตรงนี้ก็ระวังมือกันด้วยนะ โอเค แล้วพอตัดแต่งตัวฟักทองเสร็จแล้ว เราก็ยังแกะฟักทองไม่ได้นะ เพราะว่าต้องเอาไส้ข้างในเนี่ยทั้งหมดออกก่อน ก็คือเอาช้อนเหมือนเดิมเนี่ยมาคว้านคว้านไส้ออกอย่างนี้เลยนะ นี่เห็นไหมได้เม็ดออกมาเยอะเลย แล้วเราก็จะคว้านคว้านคว้านออกไปเรื่อยๆจนกระทั่งพอมันบางจนแกะสลักได้แล้วก็จะได้เริ่มแกะสลักหน้าฟักทองกันสักทีแล้วหลังจากเราเตรียมฟักทองมานานที่สุดเราก็จะได้มาลองทำหน้าให้น้องกัน นี่เราจะแกะหน้าน้องตรงนี้เลยนะ ไส้ฟักทองต้องไม่เหลือเป็นกวงโบ๋ๆแบบนี้เลย อันนี้ก็ระวังเหมือนกันเพราะว่ากลิ่นหอมน่ากิน ระวังเดี๋ยวฟักทองจะหมดก่อนได้แกะซะก่อน โอเค ขั้นนี้ก็ต้องระวังมือมากๆเหมือนกันนะ แล้วก็ต้องใช้ความสามารถแล้วก็ skill มากๆด้วย เพราะว่าเราจะต้องค่อยๆจิ้มมันลงไปให้มันเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็งัดออกมาให้มันเป็นรูเลยนะ จะได้มีแสงไฟออกมาจากข้างในได้ ถ้าจับมีดแอบน่ากลัวไปหน่อยก็อย่าทำตามกันนะ และหลังจากนี้เราก็จะใส่ไฟเข้าไปข้างในด้วย แต่อันนี้ใส่ไม่ได้เพราะว่าฟักทองลูกเล็กเกิน แต่ว่าตรงนี้เวลาหั่นออกมาแล้วมันก็จะเป็นรูยากหน่อยก็ใช้ด้ามช้อนเนี่ยมาเจาะๆให้มันเป็นรูเพิ่มขึ้นก็ได้ ไฟมันจะได้ออกมาง่ายๆนะ โอเค แล้วพองัดปากออกมาได้ก็จะเสร็จแล้ว แค่นี้ทุกคนก็จะได้ฟักทองแกะสลักไว้ตกแต่งที่บ้านตอนวันฮาโลวีนแล้ว ก็จะเก็บงานอีกนิดหน่อย แล้วตั้งชื่อแล้วด้วย ตัวนี้ให้ชื่อว่าแจ็คกี้ นี่เสร็จแล้ว แล้วก็เราก็เอาไปถ่ายคลิปได้เลย เย้